พ่อค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย
บ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย
หันมารักเราหน่อย ค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย
หันมารักเราหน่อย พ่อค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย
หันมารักเราหน่อย ค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมารัก เราหน่อย หันมาระเราหน่อย
ค่ะวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อยเพราะอยากให้เธอหันมาระเราหน่อย
ทำไมล่ะ
หันมาระเราหน่อย
ค่ะวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อยเพราะอยากให้เธอหันมาระเราหน่อย
ทำไมล่ะ
หันมาระเราหน่อย
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
วิธีการก็คือ
ขอเลือกมะระหน่อย
เข้าไปที่ช่อง The Inner Studio
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
กดติดตามสีแดง กดกระดิ่ง
ทำไมล่ะ
เลือกทั้งหมด
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
เพียงเท่านี้ก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากันแล้วนะคะ
ทำไมล่ะ
อยากให้เธอหันมาระเราหน่อย
บ๊ายบา ย
หันมาระเราหน่อย